สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวจุฬาลักษณ์ มณีเขียว รหัส 056 ค่ะ
กับผมนายจิรกรน้อยตาแสงรหัส097ครับ
และดิฉันนะคะ นางสาววิภากัญญาประสิทธิ์ค่ะ รหัส 080 วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเรื่องความรู้พื้นฐานดอกเบี้ยค่ะ
อธิบายความหมายของดอกเบี้ยและประเภทของดอกเบี้ยที่พบในชีวิตประจำวัน ดอกเบี้ย คือ เงินที่ได้รับเพิ่มขึ้นจากการลงทุน โดยการคำนวณเป็นอัตราร้อยละต่อปี ต่อเดือน ต่อวัน โดยดอกเบี้ยสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ ดอกเบี้ยเงินฝาก และดอกเบี้ยเงินกู้ ดอกเบี้ยในความหมายทางเศรษฐศาสตร์ คือ อัตราค่าตอบแทนจากการใช้บริการเงินกู้หรือสินเชื่อหรือปัจจัยการผลิตประเภททุน ในแง่ของผู้กู้ มักคิดเป็นอัตราร้อยละของเงินต้นต่อช่วงเวลาหนึ่ง เช่น 1 ปี ส่วนในแง่ของค่าตอบแทนจากปัจจัยทุนนั้น ค่าตอบแทนไม่ใช่ราคาของปัจจัยทุน แต่เป็นอัตราค่าเช่าปัจจัยทุนนั้นๆ อัตราดอกเบี้ยจะถูกกำหนดโดยอุปสงค์สำหรับสินเชื่อ และอุปทานของการให้สินเชื่อ เงื่อนไขอุปสงค์และอุปทานขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการกู้ จำนวนเงินกู้ ความเสี่ยง ประเภทของเงินกู้ และคุณสมบัติของผู้กู้ เช่น เงินกู้ระยะยาวมักคิดอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าในระยะสั้น
ดอกเบี้ยที่คิดกับธนาคารด้วยกันมักต่ำกว่าที่คิดกับบุคคลทั่วไป มีการแบ่งอัตราดอกเบี้ยแบ่งออกเป็นแบบต่างๆ เช่น อัตราดอกเบี้ยบริสุทธิ์ คืออัตราดอกเบี้ยในกรณีไม่มีความเสี่ยง อัตราดอกเบี้ยในนาม คืออัตราดอกเบี้ยที่ระบุให้ผู้กู้เป็นผู้จ่าย และอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง คืออัตราดอกเบี้ยในนามที่หักด้วยผลของเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ยประสิทธิผล คืออัตราดอกเบี้ยในนามบวกหรืออัตราทุนธุรกรรมต่างๆ ดอกเบี้ยเงินฝาก เป็นผลตอบแทนที่ผู้ฝากได้รับเงินจากการนำเงินไปฝากไว้กับสถาบันการเงิน มักอยู่ในลักษณะร้อยละต่อปี จำแนกได้ออกเป็น 3 ประเภท 1. ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ คือผู้มีรายได้ที่ประสงค์จะออมเงินต้องการออมเงินที่ไม่ได้ฝากหรือออมเป็นประจำ 2. ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ คือดอกเบี้ยที่ผู้ฝากได้รับก็ต่อเมื่อทำการฝากเป็นประจำ ซึ่งธนาคารกำหนดให้ฝาก 3. ดอกเบี้ยเงินฝากแบบขั้นบันได คือผู้ฝากได้รับจากธนาคารเมื่อทำการฝาก และข้อตกลงตามเงื่อนไขของธนาคารเป็นผู้กำหนด และธนาคารเป็นผู้กำหนดดอกเบี้ยเป็นแบบขั้นบันไดให้กับผู้ฝาก
ดอกเบี้ยเงินกู้ ผลตอบแทนที่ผู้กู้เรียกเก็บจากผู้ขอกู้ แบ่งเป็นสองแบบ 1. ดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่ คืออัตราดอกเบี้ยกำหนดให้เป็นตัวเลขเฉพาะ ไม่ขึ้นลงตามต้นทุนของสถาบันเงินตามต้นทุน 1.1 เป็นคงที่ตลอดสัญญา 1.2 แบบต้นลดดอกเบี้ยลด 2. ดอกเบี้ยกู้แบบลอยตัว คืออัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่เปลี่ยนแปลงไปตามต้นทุนของการเงิน แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ คือ 2.1 MLR 2.2 MOR 2.3 MRR ค่ะ จากข้อมูลธนาคารที่กำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ที่ร้อยละ 0.5 ต่อปี จงคำนวณดอกเบี้ยที่นายเอจะได้รับหากฝากเงิน 50,000 บาท เป็นเวลา 6 เดือน โดยใช้สูตรดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลา 6 เดือนหรือ 181 หารด้วย 365 ค่ะ โดยระยะที่ 1 นะคะ วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ระยะเวลา 6 เดือนค่ะ หรือ 181 วันค่ะ ดอกเบี้ยเท่ากับ 50,000 คูณ 0.005 คูณ 181 หาร 365 ค่ะ จะได้ 45,250 นะคะ หาร 365 จะเท่ากับ 123.97 ค่ะ
กรณีที่ 3 ฝากประจำ 12 เดือน ระยะที่ 1 ดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยหักภาษีคูณ 365 หารด้วย 365 หากนายเอฝากเงินประจำ 100,000 บาท เป็นระยะเวลา 1 ปี โดยอัตราดอกเบี้ยประจำอยู่ที่ร้อยละ 1.75 จงคำนวณเงินรวมที่นายเอจะได้รับหลังครบกำหนด ระยะเวลาเริ่มวันที่ 1 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ระยะเวลา 365 วัน เราก็จะนำดอกเบี้ยเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ยหลังหักภาษีคูณ 365 แล้วก็หารด้วย 365 นะครับ เราก็จะเอา 100,000 มาคูณกับ 1.75 คูณ 0.85 หารด้วย 365 แล้วก็หารด้วย 365 อีกทีนะครับ เราก็จะได้เป็น 100,000 คูณ 0.0149 คูณ 365 แล้วก็หารด้วย 365 นะครับ ก็จะได้เป็น 543,850 หารด้วย 365 นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น 1,490 นะครับ เงินรวมที่นาย A จะได้รับหลังครบกำหนดคือ 101,490 บาทนะครับ
ความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ กับดอกเบี้ยเงินฝากประจำคืออะไร และเพราะเหตุใดดอกเบี้ยเงินฝากประจำจึงสูงกว่า ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ คือเงินน้อยก็สามารถฝากได้ ไม่มีขั้นต่ำในการฝาก สภาพคล่องต่ำสูง เพราะเบิกถอนได้ตลอดเวลา ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ คือ ได้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์ปกติ และเงินฝากกระแสรายวัน ถอนไม่ได้ทันที เหตุที่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เพราะมีวินัยในการเก็บเงินได้มากกว่าฝากออมทรัพย์
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ